พาดหัวข่าววันนี้ไม่มีเงื่อนไข มีบัตรประชาชนใบเดียวรับเงินเยียวยาเท่ากันทุกคน กับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับวิธีการใหม่จ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด -19 มีบัตรประชาชนไทยใบเดียวควรได้เงินเยียวยาเท่ากันทุกคนทันทีไม่ยุ่งยากไม่ล่าช้าไม่มีเงื่อนไข ดร.สุชาติ ธาดา ธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษา โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลในทุกโครงการ ที่ได้รับความเดือดร้อน จากวิกฤตโควิด -19 โดยระบุว่ามีบัตรประชาชนไทยควรได้รับเงินชดเชยเท่ากันทุกคนครับ 1. รัฐบาลไทยใช้เงินเยียวยาจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านบาท คิดเป็น 11.4% ของผลผลิตของชาติ GDP เพื่อแก้วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 โดยเป็นเงินกู้ถึง 1 ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคน ต้องร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน 2. รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยเป็นเงินเยียวยาประชาชน 6 แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก 4 แสนล้านบาท 3. วิธีการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลมีเงื่อนไขยุ่งยากมาก ชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันเช่นการให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเองและแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน มีประชาชนลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคนเดิมรัฐบาลจะให้ 9 ล้านคนแต่หลังๆมานี้รัฐบาล ได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น 14 ล้านคนแล้วก็เพิ่มเป็น 16 ล้านคนเนื่องจากเงื่อนไขมากจึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน 4. การชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมก็ยิ่งยุ่งยากใหญ่ล่าช้าและไม่เท่าเทียม 5. การชดเชยเกษตรกรหรือเงินเยียวยาเกษตรกรกับชดเชยให้ เป็นต่อครอบครัวซึ่งต่างกันกับกรณีเยียวยา 6. กรณีเหตุเกิดจากวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทั่วโลกประชาชนไทยทุกคนได้รับผลกระทบรัฐบาลจึงควรชดเชยและจ่ายเงินเยียวยาทุกคนเท่าเทียมกันทันทีไม่ยุ่งยากไม่ล่าช้าไม่มีเงื่อนไขมากการให้เงินชดเชยไม่เท่ากันนั้นไม่เป็นธรรมขอขอบคุณแหล่งข่าว socialhot24.com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ